พี่ว่าช่วงนี้พี่เอกเขาดูแปลกๆว่ะเขาหลุดมาคำหนึ่งค่าเช่า
ก็คือสรุปทุกคนรู้หมดแต่พี่ถามไม่มีใครพูดอะไรกับพี่เลยสักคำอะไรอ่ะ
กูไม่อยากพูดไม่อยากพูด
อะไรเล่าก่อน
เอกครับมีเรื่องอะไรแล้วนะเรียกผมมาอีกแล้ว
มีเรื่องเดียวแชมป์
เรื่องบ้านใช่ไหม
ถูกต้องเออฉลาดหน่อยฉลาดขึ้นแล้วเนี่ยคือตอนเนี้ยธุรกิจร้านก็ทำไปเยอะแล้วถ้าทำบ่อยเดี๋ยวมันจับได้เข้าใจป่ะตอนเนี้ยพี่กำลังจะคิดว่าเราจะมีแผนชั่วอะไรที่สามารถเอาเงินทับทีมมาหรือเงินของทีมงานมาได้เข้าใจไหมแชมป์
ทำอะไรอีกอะ
ยังคิดไม่ออกไงเรียกมาเนี่ยแชมป์มีไอเดียไหม มึงเลิกเนี่ยเนี่ย
คิดอยู่ไงพี่
ถ้าคิดก็ไม่ต้องยาวก็ได้แชมป์
มันต้องบิวตัวเองผมคิดออกแล้วกลับไปหาพี่บี้กับศัตรูเดิมเราเนี่ยแหละไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ไอ้แชมป์ไอ้แชมป์เป็นคนที่มีหัวนำนะมีเกินเรื่องได้พี่มีแผนชั่วแล้วว่ะเมื่อกี้มึงพูดว่าอะไรนะ
กับศัตรู
มึงฟังนะเด็กชั่วมึงฟังนะเด็กหัดชั่วมึงฟังนะเด็กหัดชั่วเราใช้ความสงสารสิ บอกว่าพี่ไม่ไหวแล้วว่ะอาจจะต้องกลับศัตรูเดิมนะแค่นี้พี่ว่าทีมงานกับทีมเองช่วยออกค่าบ้านแน่นอน เป็นไงก็ขอตรงขอค่าบ้านหน่อยไม่มีใครให้แต่ถ้าเราใช้ความสงสารแบบไม่พูดแล้วให้เขามาถามเองเขาช่วยเราแน่นอนไอ้แชมป์
พี่โคตรชั่วเลยผมนับถือ
ขอบคุณที่ชมขอบคุณที่ชมกูพี่อยากให้แชมป์ชั่วนะวันหลังคิดคิดมานะ
ได้ครับ
ผมบอกเลยว่ารอบนี้เราอยู่ต่อได้อีกเดือนหนึ่งแล้วทุกคน <laughs> โอ้โหนี่กูจะบอกแผนมึงเอามาดิ
พูดอะไรอ่ะอ่า
ตามนั้นแชมป์ไปติดกล้องให้รอบบ้านไป
ไม่กินมาม่าเหรอกินดูดิ ไม่กินข้าวพี่แชมป์ ไม่บอกกินได้
พี่ว่าช่วงนี้พี่เอกเขาดูแปลกๆว่ะ เขาเครียดๆเลยช่วงนี้เขาเป็นอะไรวะ
ปกติไม่ใช่พี่
ไม่เห็น
ดีดาดาอยู่
ร้องเพลงอินแทวอนปกติ
แต่สองสามวันนี้เขาซึมเลย
กูเห็นมึงซึมเนี่ยตอนแรก
ผมก็สงสัยนะว่าพี่เอกเขาเป็นอะไรเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าแล้วเขาไม่บอกเรา
ปัญหา
เขาได้พูดกับใครบ้างวะ
ไม่นะ
เออพี่เอกเขาไปไหนอะ
เมื่อกี้ผมขึ้นไปเอาของของเขาแล้วเป็นประตูที่เห็นโหว่อะเห็นแกเหมือนร้องไห้ ไม่รู้ร้องไห้เรื่อง
ว่าไปพี่แกไม่เคยร้อง
เขาหลับเปล่าแล้วเสียงคน
ไม่เขา
เสียงร้องไห้
ร้องไห้เลย
เอาแล้วเขาไม่คุยอะไรกับมึงเลยเหรอแชมป์
เขาหลุดมาคำ
ว่าว่า
ค่าเช่า
ฮะ
เหมือนเขาไม่มีตังค์ผ่อนผ่อนบ้าน
บ้านเนี่ย
บ้านเนี่ยนะ
บ้านที่พวกคุณทำงานอยู่
ใช่ เห็นเมื่อวานเขาโทรไปหาพี่บี้ว่า จะโทรกลับสตู
บ้าเหรอแล้วจะนอนที่ไหนถ้ากลับสตู
แยกย้ายนอนหอเหมือนเดิม
ที่ว่าที่นี่มันก็ลงตัวแล้วนะ
ใช่มันสบายแล้ว
แต่ต่อพวกพี่ก็นั่งจัด
เออกว่าจะยกของกว่าจะอะไร
โซนออฟฟิศอะไรของแป้งก็ดีแล้วอ่ะเออเป็นสัดส่วน
ไม่ใช่เดี๋ยวแล้วคุณรู้ได้ไงคือถ้าเรื่องค่าเช่าแล้วยังไงถ้าเกิดว่าไม่มีจ่ายจะโดนยึดหรอ
ใช่
พี่รู้ยังเรื่องนี้
ยังเขาไม่บอกใครเลย
ไม่บอกไม่บอกใครเลยเหรอ
เราช่วยแกออกไหมดีนะ แบบปัญหาแกออก
บ้าเหรอมึงเออพี่โอก็ต้องมีบ้านนี่มีหอพี่
มึงดูบ้านก่อน เอาที่ไหนไม่ได้
มึงเดือนละกี่บาท
เออผมเองก็ไม่มี
ของพี่ทีมหมอไอ้แชมป์
เออเรื่องใหญ่ขนาดนี้
มึงให้พวกกูมาช่วยเอาเงินมา
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กินอะไรกันนะวันเนี้ย
อ๋อ
ข้าวหมูทอดพี่
ใช่ใช่พี่
พี่ข้าวหมูทอดเต็มเลย
ใช่ใช่ผมบอกผมกินแค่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 หมูพี่
ไม่บอกสิ
พี่บอก
อร่อยมากเลยมามาแล้ว
พี่
ไม่มีอะไรพี่
เอกยังไม่ลงมาอีกเหรอ
ยังไม่เห็นนะพี่
อยู่ปะเนี่ยหรือไปช้อปปิ้งปะเนี่ย
อยู่ครับ
แชมป์บอกอยู่ข้างบน
ยังไม่ตื่นอีกเหรอ บ่ายสองแล้ว
พี่เจมเดี๋ยวผมขึ้นไปคุยกับพี่เอกอะช่วงนี้เขาเครียดๆไม่รู้ ไม่รู้ว่าเขาจะพร้อมคุยกับพี่หรือเปล่า
อะไรวะ เอกเหรอ
ใช่เขาเครียดอะไรไม่รู้
เครียดอะไร
เดี๋ยวผมขอไปคุยกับเขาก่อน
เขาแชมป์รู้ได้ไงมันลงมาแล้วเหรอ
ไม่ผมเห็นเมื่อเช้าผมจะถามเขาว่าเขาพร้อมคุยกับพี่หรือเปล่า
ผู้จัดการส่วนตัวปะเนี่ย อะไรวะ
พี่เอกพี่พี่ทีมจะขึ้นมา
อะไรแชมป์
พี่ทีมจะขึ้นมาหาพี่แล้วบอกว่าพี่พี่ร้องไห้
น้ำตายังไอ้ไอ้พิมพ์เสียมาพิมพ์เสียมาเอ้ยเดี๋ยวมึงตั้งกล้องเลยนะครับทีมมาเราถ่ายคนไม่ได้คนดูจะเห็นความชั่วไอ้พานุแสบตาแน่เลยมึง
เอาไปไหนเอาไป
ตา
พี่ทีมครับพี่เอกพร้อมคุยแล้วนะ
มันเป็นอะไรเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเห็นเขาเครียดๆไม่กล้า
เราได้ลองถามยังว่าเป็นอะไร ขนาดนั้นเลยเหรอเชฟ มานะก้า ตื่นแล้วเหรอ ทำอะไรอ่ะ ทำไมไม่ทำงาน ไม่ลงไปทำงาน เป็นอะไร ร้องไห้ทำไม
ไม่มีอะไรเครียดเฉย
เครียดเรื่องอะไร
เครียดปกติทั่วไปแหละ
เรื่องอะไรอ่ะช่องเหรอ
ไม่นะช่องก็ปกติคนดูปกติ
เครียดอะไรพานุมันเลอะน้ำตาไปหมดแล้วเครียดอะไร ฮะ
เดี๋ยวก็หายไม่มีอะไรหรอก
ก็เรื่องอะไรก็บอกดิ
เดี๋ยวก็หาย ไม่มีไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอก
ตื่นนานยัง
สักพักเราวันนี้เขาเขาขอทำงานข้างบนดีกว่าเขาแบบเหนื่อยๆอยากทำข้างบนคนเดียวเงียบๆมัน
ไม่กินข้าวยัง
ไม่หิว
ต้องกินเดี๋ยวเขาไปเอาข้าวมาให้ พานุกินข้าวก่อนปะ
กินไม่ค่อยลงอ่ะ
ต้องกิน
เดี๋ยวผมแต้มตาลูกก่อน ไม่ใช่เป็นไงนักแสดงมือทองใครเห็นผมแสดงอย่างนี้เรียกไปเล่นหนังได้นะครับนะครับนะครับมาแล้ว
พานุกินข้าวก่อนนะ
ไม่ค่อยหิวเลยอ่ะ
ไม่หิวก็ต้องกินมันบ่ายสองกว่าแล้ว
กินอะไรไม่ค่อยลงเลย
เขาลืมเอาน้ำว่ะ เอาน้ำเลยเอาโค้กไหม
ได้อะไรก็ได้แฟนต้าน้ำส้มสไปซ์ ได้หมดขอกินแค่น้ำกันข้าวไม่ค่อยหิวเลยอ่ะ
เดี๋ยวเอาให้
หิวข้าวมากเลยทุกคน อะไรมันลงมาอะไรเนี่ยมึงตกใจหมดแล้ว
นี่เขาลงไปเอาน้ำมั้ง
ไม่ไหวหิว
นี่หิวจริงไหมเนี่ย
หิว
ไม่มีตังค์ซื้อข้าวเหรอ
ไม่มี
อ่ะ อ่ะ แชมป์กินเหรอ
นี่เขากินไม่กินผมเลยกินให้
นี่บอกให้เอกกินไง
ให้น้องกินเถอะเขาไม่อยากกิน กินอะไรไม่ค่อยลงช่วงนี้กินอะไรไม่ค่อยลงช่วงนี้ กินอะไรไม่ค่อยลงช่วงนี้
ก็แชมป์ลงไปให้เอกกินยังไม่กินข้าวเลย
เอกเขาไม่ยอมกินเลย
แชมป์ลงไป เดี๋ยวพี่คุยกับเอกแป๊บนึง ทำไมไม่กินอ่ะพานุแล้วเอาให้แชมป์กินทำไมงง
น้องมันหิวข้าวให้น้องกินเถอะเขาไม่หิวไง
น้ำแข็งหมด เครียดอะไรสรุป
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกเดี๋ยวเราสักพักเขาลงไปทำงานแล้วแหละ
อ้าวทำไมไม่บอกว่าเครียดเรื่องอะไร
อืมมันไม่ใช่ปัญหาของทับทิมไม่อยากแบบแชร์ความด้านลบให้คนอื่นรู้สึกเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็เคลียร์ตัวเองได้เขาเคลียร์ตัวเองได้
ทำไมไม่เล่าอ่ะ
ไม่ได้หรอก ไม่อะไรหรอกทับทิม
น่ะแล้วมันคืออะไร
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่
พานุร้องไห้เลยทำไม
เรื่องใหญ่อย่าไปคิดมาก
เราก่อน เป็นอะไร อะไรอ่ะ
ไม่อยากพูด
เพราะอะไร
เจ็บแล้วไม่อยากพูด
เพราะอะไรเล่าก่อนเร็วเร็ว
ร้องไห้เป็นทุกเป็นตา ขอเวลาสักแป๊บได้ไหมครับที
ไม่มารู้เล่าให้เขาฟังก่อนเรื่องอะไรเรื่องเงินเหรอ
เดี๋ยวขอเวลาแป๊บอยู่คนเดียวได้ไหม
บอกกันเลยคร่าวๆว่าแบบเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องที่บ้านครอบครัวหรือว่าทีมงานหรืออะไร
ไม่อยากพูดตอนนี้เขาลงไปคุยหมดเลยว่าเกิดปัญหาอะไรเขาขออยู่คนเดียวก่อนนะทีมตอนนี้ เขาขออยู่คนเดียวก่อน เขาขออยู่คนเดียวก่อน
หรือเรื่องเขารำคาญเขาหรือเปล่า
รำคาญเขาขออยู่คนเดียวก่อนเดี๋ยวเขาจะลงไปแล้ว
อย่าร้อง อนุ โอ้ยเราไม่ได้เขาฟังเขาจะทำอะไรเขาจะไปรู้อะไรเนี่ยพานุ
แสบตาจริงทุกคนที่ผมขยี้ตานี่คือแบบแสบตามากแล้ววันนี้เป็นอะไรไม่รู้เสียงแหบ มันเหมาะเจาะกับอากาศเย็นชิบหายเลยทุกคน
แป้งเอกเป็นไร
ยังไม่เห็นยังไม่เจอพี่เอกเลยพี่
ใช่
สรุปเอกเป็นอะไรมีใครรู้
ทำไมพี่พี่ขึ้นไปแล้วพี่เขา
ร้องไห้
ฮะ จริงปะเนี่ย
ร้องหนักเลย ใช่ใครรู้บ้างเรียกเรียกถามตองตาลโอ๊คมา เอามาคุยตองแชมป์เฟิร์นมานี่หมดเลยมีใครรู้บ้างว่าเอกเป็นอะไรเอกเป็นอะไรร้องไห้แล้วเครียดเครียดเรื่องอะไรไม่รู้เครียดมากเลยโอ๊ครู้ปะ
ไม่รู้เลยไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยครับอยู่แต่ในห้องอ่ะ
วันนี้ไม่มีใครเจอเอกเลยใช่ปะ
ยังไม่มีเลยเขายังไม่ลงมาเลยตั้งแต่เช้าแล้ว
มีแต่แชมป์เจอ
ใช่ใช่
แชมป์มันรู้ครับ
ใช่ครับ
เมื่อเช้าแชมป์เป็นคนบอกเลย
เออใช่พี่แชมป์
บอกว่าอะไร
เครียด
เครียดอะไร
เครียดเรื่องบ้าน เขา ไม่มีตังค์ผ่อน
อ้าว
เขาจะยึดบ้านเขาก็เลยจะย้ายกลับไปที่หาที่อยู่
จริงเหรอ รู้กันหมดเลยเหรอเอาก็เหมือนแบบทุกคนรู้หมดเลยแต่ไม่บอกพี่สรุป รู้กันแต่เช้า
ผมก็เพิ่งรู้พี่แชมป์มาบอกเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าแชมป์มาไปรู้มาผมก็เลยอยากให้แชมป์เป็นคนเล่าเพราะผมไม่ไม่อยู่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ที่แชมป์ไปเจอมา
ทำไมเมื่อกี้พี่ถามไม่เห็นมีใครบอกพี่เลย
พี่เขาไม่อยากให้ใครรู้
ไม่อยากให้ใครรู้แต่ทุกคนรู้อยู่เป็นพี่
ผมก็ไปแอบฟังมาอีกทีนึงเหมือนเขาโทรไปหาพี่บี้ตอนเช้าว่าจะขอกลับไปสตู ผมก็เลยมาเดาว่าเขาน่าจะมีปัญหาเรื่องค่า เหตุการณ์
ก็คือสรุปทุกคนรู้หมดแต่พี่ถามไม่มีใครพูดอะไรกับพี่เลยสักคำ
ไม่ได้รู้จักพี่เอกไงพี่รู้จักแชมป์ก็เลยไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวพี่ขึ้นไปคุย
แชมป์มันยิงขี้โมยเลย
บอกแล้วใช่ไหม
บอกเออบอกไป
พานุเรื่องศัตรูอะไรเล่าดิ
ตัวอะไรไม่รู้เรื่อง
ไม่ทำไมไม่บอกเขามันเรื่องใหญ่นะเนี่ยทำไมพานุไม่บอก
รู้มาจากไหน
ก็แชมป์ไง
ทำไมฉันบอกกับทีมมา
เขาเค้นผม ก็เลยบอก เพื่อช่วยอะไรพี่ได้
ไม่ทำไมพานุไม่บอกเขามันเรื่องใหญ่มันต้องให้เขาช่วยตัดสินใจด้วยทำไมมีอะไรไม่บอกอ่ะมันเรื่องแค่นี้
เขาเขาไม่อยากให้มองว่าแบบว่าเอ้ยชื่อบ้านมันแล้วไม่มีปัญญาผ่อนอะไรเงี้ยแล้วแบบใช้บ้านยึดอย่างเงี้ยมันแบบไม่ไหวไง ไม่อยากอยากแก้ปัญหาตัวเองเพราะตัวเองเป็นคนก่อเหตุก็อยากทำแก้ปัญหาตัวเองไง
พานุก็ต้องรู้ว่าตัวเองอ่ะเออซื้อบ้านแล้วมันมีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นพานุก็ต้องมีการวางแผนการเงินก่อนว่าเออจะทำอะไรยังไงไม่ใช่ว่าแบบหาไปทุกๆเดือนเพื่อมาจ่ายในเดือนต่อเดือนพานุแบบนี้มันไม่ work ถ้าเดือนไหนไม่มีเงินอ่ะทำไง
นั่นแหละเขาเลยอยากเก็บปัญหาไว้คนเดียวดีกว่าแก้ปัญหา
เอาแล้วพานุจะแก้ยังไงมันเกิดแล้วเนี่ยปัญหามันเกิดแล้วตอนเนี้ยจะแก้ยังไง เท่าไหร่พานุมาเขาโอนให้เดือนนี้
ประมาณห้าหมื่นประมาณห้าหมื่น
ผ่อนห้าหมื่นห้าหมื่นเลยเหรอ
ใช่
แล้วมีแผนของเดือนหน้ายังอันนี้คือเงินไม่พอเพราะว่าอะไรเพราะว่าแบบไปเติมเกมมาหรือเปล่าของเดือนเนี้ย
ไม่ได้เติมเลยพอดีช่วงนี้มัน ไม่ค่อยไหวเดือนแต่เดือนหน้าไหวชัวร์ไหวชัวร์
พานุพานุฟังเขาเวลาพานุแบบได้เงินเดือนมาพานุกันส่วนหนึ่งไว้สำหรับค่าบ้านเลยแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่ไว้ออมแล้วก็ส่วนหนึ่งที่ไว้ใช้ไอออมอะพานุก็แบบเก็บเรื่อยๆไปหลายๆเดือนถ้าสมมติว่ามันแบบเดือนไหนแบบฉุกเฉินจริงๆพานุจะได้มีเงินสำรองใช้เข้าใจเปล่าไม่ใช่ได้มาใช้หมดพานุต้องกันเงินไว้ก่อนแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนให้เรียบร้อยก่อนว่าอะไรใช้ได้ใช้ได้เท่าไหร่ถ้าพานุอยากใช้เยอะกว่าจำนวนที่เก็บเดือนนี้พานุก็ต้องเก็บไปสองสามเดือนเพื่อใช้เข้าใจเปล่า พานุอย่าเป็นอย่างนี้อีกนะ ได้ยินไหม เขาโอนไปแล้ว
ขอบคุณมากนะที่ช่วยเขาไม่มีทับทิมก็คงเดือนนี้ไม่รอด เราใช้ความสงสารสิทีมงานแล้วทีมเองช่วยออกค่าบ้านแน่นอน
หลอกเหรอแชมป์ คืออะไร
ไม่รู้เรื่องครับ
พานุพานุหลอกเขาเหรอ พานุ เดี๋ยว หลอกเขาเหรอ ร้องไห้ปลอมพานุ พานุหลอกเขาทำไมพานุ
ชาลิต้าหายตัว
พานุอย่า พานุ พานุ พานุ